โอ้เขาซ้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้พี่น้องมา
เฮ้ย
ไหน
โอ้
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนเมื่อเราก็จะไปใส่โปะกบอีกแล้วด้วยครับเนี่ย ได้ปลาเค็งมาลายครับนี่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  รอบนะครับผมพานเที่ยงอยู่ ไป พานเที่ยงไปลงไปถากผมก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็ตามไป ไปไปกันทุกคน
โอ้สวัสดีครับวันนี้
เอาไปใส่มันนี่
ให้ พวกผู้เฒ่าเนาะ
มาหยาม
มายามเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้
กูท่ายแล้ว
ถ่ายแล้วมันบอก
เออ
โอ้ ผมก็ลืม ครับมันแต่หมวกหลายพี่น้อง
เริ่มหนาวเลยครับยี่สิบสามองศามานี่
หนาวเฮ้ย
บอกโลก ตอนนี้ก็ประมาณ ตีห้าสี่สิบนะครับเอาอีกละเอาอีกละ
แม่น มันแจ้งแล้วเนาะ ทำคำไว้
เข้าไว้
มาเบิ่งกันว่าเขาสิได้หรือบ่ได้มัน
อืม คือนิ่งแถววะ
นิ่งแท้ อันนี้ของอันนี้ก่อนนะครับ
อืมอืม
นิ่งเลยพี่น้อง โอ้
เฮ้ยได้อยู่ได้เฮ้ยโอ้ยกบน้อย
น้อยครับ
ใส่ปลาสองตัว เอาหมานแล้วเฮ้ยหลังแรกมาแล้วหลังแรกหมาน แสดงว่าไม่เขาต้องหมานครับถ้าวันแรกแรกหลังแรกหมานแบบนี้
หลายที่สองเนาะ
แมน
โดนไปโดน
ไม่เห็นเลยปกดีโพดโอ้ยปกบ่เปียก
โอ้โหไม่เคยหรอก
เออ เอ้ามีบ่
มันจะมีแต่ปลาเค็งกันแล้ว
อ๋อบ่ตายอีกโอ้โห
โอเค
หลังที่สองประมาณนะครับพี่น้อง
โอ้โดน
น้ำแห้งอยู่ได้เอ้ย
มันต่างครบอยู่แล้ว
ถือเอียนบ่เดี๋ยวนี้ เฮ้ยเฮ้ยปลาไหลโดนปลาไหลโดนกบบ่โดนแต่ปลาไหลโดนครับพี่น้อง ต้องหอยไหลส่วนโอ้ปลาข้อสาบใหญ่เถอะวะ โอ้น้ำกระจาย บอกว่าเที่ยงเอาปลาไหลก่อนด้วยครับเพิ่งใส่ไว้เมื่อวาน ฮะ เฮ้ยได้ตัวเดียวบ่เข้าเลย
โอ้
ปลาซิวน้อย <laughs> ผ่านเที่ยงก็ไปดึง
ตัวป่วยน้ำ
โอ้พี่น้องปลาซิว
ปลาก็ลงตรงนี้
ใช่เออเออปลาเข็ง
เดี๋ยว เดี๋ยวกูเนี่ย
อืมปลาซิวมึงอย่าไปจับมันมาสิดาวอย่าเพิ่งมา
กูเอาเลยมัน
อยู่ มา เบิ่งกันครับพี่น้องหลังนี้ เพราะว่ามันถือนะ เขาถือกับเติมนึงแล้วไว้ตัวใหญ่นี่ ถือแม่นอยู่ว่าเฮ้ย ถือหอยโอ้พี่น้องเอ้ย พอได้นะครับนี่มาหอย โอ้กบในเมืองบ่มีเลย มาต่อต่อนะครับ หลังนี้นี่ที่ถือหมดไม่งูอ่ะนี่ บ่ถือพี่น้อง ปะท้อ ฮะ หลังอยู่ใช่ อยู่นี่ได้อยู่ครับ อยู่นี่ได้เด้ออยู่นี่ได้เด้อ โอ้เขาสองอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้พี่น้องมาอยู่ตัวนี้เขาสอง เบาล้างนะ <laughs> โอ้ถือครับเบิ่งของผมทาง เฮ้ยถือเฮียตกไง ถือตกไง
ไหน
ได้ดิ
เอามา
โอ้ ย
มาคือกันเนาะ
ไปเบิ่งหลังคุณก่อน ดีครับโอ้บ่ถือครับพี่น้อง ล้างเหมาะๆโอ้มีหอยตีนเด้ บ่ถือ
โอ้แถบปากกับเหี้ยอีก
โอ้โห บ่โดนครับ
โอ้ กบลาหลังเนาะ
เออมาอยู่เลยครับตัวนี้
เนี่ย
เอากล้องก็เป็นสีนั่นนี่วะฟ้าๆ ข้างเทียมพยายามก่อนนะครับผมพยายามมาส่องล้างบ่ถือ โอ้ขี้ลาขนาดใส่ ล้างในใส่นี่ได้ถืออยู่บ่
ย้ำมันก็
เออ
เฮ้ย
ไหน
โอ้ กับโกด
โอ้ได้กบกับป๋าเข้ากันเลย้มานขนาดครับรอบนี้
เอ ย นะครับ
ในปลาไปเจียวอีกได้กบปิ้งพร้อม
เงิน
เฮ้ยตัวนี้ยังโหดโดดเลยสาม เฮ้ยสาม
สามสอง หนึ่ง
ตัวใหญ่บ่
ตัวตัวใหญ่ พอดีเนาะ
เออพอดีพอดีกบประมาณนี้ครับ
ทุกอย่างยังเหมือนเดิมโอเคพี่น้อง เออแถวๆนี้แหละ
บ่ถือ ปลาก็ยังอยู่อยู่เด้
เออล่าง
กลับเอาปลาซิวกันครับผม นะครับผมตอนนี้ก็มารวมยอด กบอะไรจากโตนะครับพี่น้องนี่ตัวที่สองเมื่อกี้พันเทียงเทลงพันไก่คลิปบ่ทันนะครับ ยังยัง
มีปลาข้อครับ นี่นะครับ
ประคองกบ ว่าตายแล้ว ปลาเค็งรุดอ้อ ได้ตัวละสองตัว
ตัวครับ
หนึ่งตัว นี่ตัวนี้มาแห้งสองสามตัวพูดเลยเฮ้ยสรุปแล้ว
เออสามตัวพี่น้อง
เออมีตัวน้อย <laughs> มาขนาดสามตัว
เออจนเข้ารางแล้วเนาะ
เออ มาเข้าตัวนี้เบิดละ สามตัว ตัวเล็กนี่สามตัว ปลาออกนี่เฮ้ยนี่ ปลาได้ขึ้นมาอยู่ด้วยครับถือว่าคุ้มอยู่ อย่างน้อยๆนี่ตัวเล็กครับ ตัวเล็กใจใหญ่เข้ากินปลาเลย เอาละเด้ตัวนี้ ปลาคิงเอาลงพี่ เบิด พยายามนะเลย
เอ๊ะตัวน้อยลงไป
ได้จักตัว หนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้ตัวน้อยครับได้เก้าตัวครับพี่น้อง เออได้เก้าตัวด้วยครับพี่น้อง